เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันแบบรัวๆนะครับไปถึงพี่หมอนอิงผู้ติดตามศิลปินชื่อดังอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับพี่หมอนอิงได้ออกมาเปิดเผยครับทุกคนว่าคุณแม่เนี่ยเป็นหนี้รายวันนะครับซึ่งตอนนี้ตัวเองก็เครียดมากๆแล้วก็ย้ำไว้ด้วยว่าถ้าคุณแม่ทักไปยืมเงินใครอีกเนี่ยขอความกรุณาอย่าให้ยืมนั่นเองนะครับขอออกตัวก่อนนะครับทุกคนว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับครอบครัวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนทราบพร้อมๆกันแล้วก็ขอชื่นชมพี่หมอนอิงครับพี่หมอนอิงเนี่ยไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครเพราะว่ากลัวแม่หน่อยพ่อเอกรวมถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเครียดไปด้วยนั่นเองครับจนกระทั่งมีข้อความหนึ่งครับที่ทักมาถึงแม่หน่อยนะครับแล้วก็ประมาณว่าทำไมแม่หน่อยเนี่ยไม่ support พี่หมอนอิงนะครับซึ่งแม่หน่อยก็ไม่รู้เรื่องด้วยจนกระทั่งพี่หมอนอิงครับทุกคนได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวเลยบอกว่าความจริงคือแม่ของหนูเนี่ยติดหนี้รายวันจำนวนที่เยอะมากๆหนูเกรงใจคนใกล้ตัวมากๆเพราะเพิ่งรู้เมื่อวานนี้ไม่ได้คุยกับแม่หน่อยเพราะว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัวของหนูไม่ได้อยากให้กระทบกับน้องแม่หน่อยก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะครับเพราะว่าหนูเนี่ยไม่ได้บอกแม่ก็เตรียมงานกฐินอยู่ที่บ้านจนมีคนทักไปว่าแม่หน่อยว่าทำไมไม่ออกเงินช่วยพี่หมอนอิงแม่หน่อยงงมากเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะแม่เนี่ยก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่ได้จับโทรศัพท์เลยด้วยซ้ำแต่ก็โดนด่าแล้วนะครับหนูแค่อยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองเพราะว่ามันเยอะมากๆวันละ สองหมื่นหกพัน มันเยอะมากๆสำหรับหนูโอ้โหทุกคนการเป็นหนี้รายวันเนาะแล้วดอกเนี่ยแพงมากๆเลยนะครับและพี่หมอนอิงยังได้ระบุข้อความต่ออีกด้วยนะครับบอกว่าหนูคิดว่าไม่อยากให้ทุกคนลำบากจะให้น้องมาจ่ายเงินโดยที่น้องไม่ผิดอะไรให้น้องต้องมารับผิดชอบนะครับหนูว่ามันไม่ถูกต้องทำไมต้องไปว่าน้องกับแม่หน่อยพ่อเอกด้วยมันคือปัญหาของหนูความจริงเนี่ยคือแม่หน่อยช่วยมาตลอดทุกครั้งที่เกิดเรื่องใช่ค่ะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนี่แม่หน่อยกับน้องก็ช่วยอีกหนูเกรงใจจนละอายใจแล้วที่หนูเองโพสต์หาเงินแต่น้องโดนด่าอีกนั่นเองครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านพี่หมอนอิงเนี่ยได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับเมื่อคืนนี้พี่หมอนอิงก็โพสต์บอกว่านอนไม่หลับเลยจริงๆนะครับตอนนี้พี่หมอนอิงก็กำลังอยากจะขายของออนไลน์ใช่ไหมครับทุกคนซึ่งพี่หมอนอิงได้โพสต์ข้อความเอาไว้บอกว่าหาตังค์ใช้หนี้รายวันให้แม่ค่ะถ้าแม่นะครับทักไปยืมใครกรุณาอย่าให้นะคะเพราะตอนนี้ก็หาไม่ทันแล้วจริงๆสนใจทักแชท บี บี ผิวสวยเก้าสิบเก้าเซรั่มผิวสวยเจ็ดสิบเก้าเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะ support พี่หมอนอิงครับทุกคนก็สามารถทักไปได้เลยนะที่ Facebook สิริวิภาแทบศรีนั่นเองครับทุกคน Facebook พี่หมอนอิงหรือ Facebook พี่หมอนอิงของแท้นั่นเองครับทุกคนก็เป็นกำลังใจครับให้กับพี่หมอนอิงด้วยกันแล้วกันนะครับอย่างที่บอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าไม่ได้เกิดจากพี่หมอนอิงไม่ได้เกิดจากน้องอิงเพชรบ้านแพงไม่ได้เกิดจากพ่อเอกแม่หน่อยรวมถึงองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลเป็นเรื่องครอบครัวเนาะของพี่หมอนอิงที่มันเกิดขึ้นและที่สำคัญเลยคือพี่หมอนอิงเขาเป็นคนที่มีจิตสำนึกนะทุกคนที่จะไม่บอกใครเพราะว่าอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองแต่ เมื่อมันวันละ สองหมื่นหกพัน อ่ะโอ้โหทุกคนเยอะมากๆเลยนะถ้าเป็นอุ้มเองก็ไม่ไหวเช่นเดียวกันนะครับและเป็นหนี้ที่พี่หมอนอิงไม่ได้ก่อนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเข้าใจพี่หมอนอิงนะครับสำหรับแฟนคลับคนไหนที่อยากจะ support พี่หมอนอิงนะครับก็สามารถไป support กันได้เลยทักไปซื้อของกับพี่หมอนอิงได้เลยหรืออยากให้พี่หมอนอิงเนาะไลฟ์สดแล้วก็ปักตะกร้านะครับไลฟ์สดแล้วก็ปักตะกร้าแล้วก็แจ้งวันเวลา เอฟ ซี แฟนคลับนิดนึงเชื่อว่าแฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนร่วมกันไปช่วยเหลือพี่หมอนอิงอยู่แล้วนะครับทุกคนกับเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองครับแต่ทีนี้พี่หมอนอิงเนี่ยยังได้ระบุแล้วก็ย้ำเอาไว้อีกด้วยว่าถ้าคุณแม่พี่หมอนอิงเนี่ยได้มีการโทรไปหยิบยืมเงินใครอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าอย่าให้เนาะเพราะว่าคนที่เป็นคนที่รับภาระตรงเนี้ยก็คือพี่หมอนอิงนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นลูกกตัญญูแหละครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นครอบครัวเกิดปัญหาพี่หมอนอิงเนี่ยก็ช่วยเหลือมาโดยตลอดนั่นเองนะครับและครอบครัวของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเองก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่ทราบเรื่องอะไรเนาะเพราะฉะนั้นอย่าไปต่อว่าให้กับครอบครัวน้องนั่นเองครับทุกคนนะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้พี่หมอนอิงผู้ติดตามอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับตั้งแต่พี่หมอนอิงเนาะเข้ามาอยู่ในวงการอ่าแล้วก็อยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ถือได้ว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วก็ดูแลอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นอย่างดีนั่นเองนะครับก็ขอให้ปัญหานี้ผ่านพ้นไปได้ก็แล้วกันเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับเป็นปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อแต่ว่าก็ต้องมารับผิดชอบอันนี้เข้าใจหัวอกพี่หมอนอิงมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะตอนนี้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้พี่หมอนอิงกันอย่างถล่มทลายนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่า เป็นกำลังใจให้พี่หมอนอิงนะครับสู้ๆเด้อนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นพ่อการชัยวิไลศิลป์เองก็บอกว่ากำลังใจนะลูกนะครับคุณหมิวรัชดาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็บอกว่ากำลังใจนะคะป๋อมแปมอธิพรก็ส่งกำลังใจไปให้เช่นเดียวกันนะครับพระเอกออฟสุรพลนะครับครูไก่เพชรบ้านแพงก็บอกว่าทุกอย่างนะครับมีทางออกกำลังใจนะพี่หมอนอิงนะครับโอ้โหทุกคนกำลังใจเพียบมากๆเลยและเชื่อว่าเมื่อพี่หมอนอิงเนี่ยมีการปักตะกร้าเนาะหรือว่าขายของอะไรแต่อย่างใดเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมที่จะ support ด้วยตอนนี้เห็นประกาศนะครับปล่อย Apple Watch ด้วยนะครับใครที่อยากจะได้เนาะสามารถทักไปได้เลยนะเป็นของใช้ของพี่หมอนอิงเองซึ่งตอนนี้ขายทุกอย่างเลยเห็นใจมากๆเลยนะครับมีการนำ บี บี ครีมของแม่เฟิร์นมาขายด้วยพี่หมอนอิงนะครับทุกคนใครที่อยากจะใช้ บี บี ครีมนะครับก็สามารถทักไปได้เลยที่ Facebook พี่หมอนอิงนะครับสิริวิภาแทบศรีแล้วก็ Facebook พี่หมอนอิงของแท้นั่นเองนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับอ่ะ ตอนนี้ก็ยังทำงานกับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนาะพี่หมอนอิงเราจะเห็นได้ว่าเขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีดูแลปกป้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับปัญหาเนี่ยก็เกิดจากทางด้านเจ้าหนี้นั่นแหละ นะครับปัญหาก็เกิดจากเจ้าหนี้ที่เหมือนกับทักไปทางทางแม่หน่อย คือเหมือนกับทักมาถึงพี่หมอนอิงแล้วนะก็อาจจะแบบอาจจะพี่หมอนอิงก็กำลังยุ่งอยู่พ่อเอกก็ยุ่งอยู่อุ๋งอิงก็นะครับทำงานตลอดอาจจะแบบฉันไม่รู้จะทักไปหาใครแล้วก็เลยทักไปหาแม่หน่อยแม่หน่อยก็เพิ่งทราบเรื่องประมาณนั้นนั่นเองครับทุกคนก็เป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับพี่หมอนอิงครับแล้วก็เชื่อว่า เอฟ ซี พลังเงียบไม่ทิ้งพี่หมอนอิงแน่นอนครอบครัวรถตู้ของเรานะครับทุกคนเข้าใจเนาะปัญหาย่อมมีทางออกเสมอนะครับขอแค่ใช้สติในการแก้ปัญหานะทุกคนสำหรับพี่หมอนอิงนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิงข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ